เมนูเส้นดีๆกันบ้างดีกว่านะครับเมนูนี้ก็จะทำให้ปีของเราเป็นปีที่สดใสอีกเช่นกันนะครับผมจะใช้ปลาทูน่าเนี่ยนะครับซึ่งมีประโยชน์มากมายไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมาคลุกเคล้ากับงาครับซึ่งงาที่ใช้เนี่ยก็มีทั้งงาขาวและงาดำนะครับเราก็เอาไปคั่วให้หอมดีนะครับการมีงาพกไว้ที่บ้านดีครับเพราะต้องบอกว่าหลายๆคนไม่ทานนมเนื่องจากว่างาไม่ว่าจะขาวหรือดำงาจะมีแคลเซียมมากกว่านมถึงหกเท่านอกจากนั้นวิตามินแร่ธาตุมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กธาตุสังกะสีหรือวิตามิน บี ที่ช่วยทำให้สมองของเราดีนอนหลับตื่นขึ้นมากระฉับกระเฉงวิตามิน อี ที่ช่วยต้านมะเร็งด้วยนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลดีๆให้รับประทานงากันเยอะๆครับอันนี้ผมคั่วไว้แล้วนะครับส่วนตัวนี้ตัวทูน่าเดี๋ยวเราก็จะไปทำให้สุกก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบกันให้เมนูนี้เป็นเมนูเส้นอร่อยๆที่มีชื่อว่าสปาเกตตินี่กับทูน่าเคล้างาครับใส่น้ำมันรำข้าวนะครับลงในกระทะไม่ต้องเยอะนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราคอยให้กระทะร้อนๆก่อนครับต้องร้อนเลยนะครับเพราะว่าผมจะทำให้ทูน่าเนี่ยสุกแค่เพียงด้านนอกเท่านั้นนะครับส่วนด้านในเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนซาชิมิยังดิบๆอยู่ดังนั้นการเลือกทูน่าเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีนะครับใช้เกรดที่สามารถรับประทานดิบได้เท่านั้นครับอ่าแล้วล่ะครับน้ำมันของเราร้อนดีแล้วนะครับเอาทูน่าลงไปเลยครับก็จะจี่ไปทีละด้านนะครับด้านหนึ่งก็ประมาณสักสิบห้าวินาทีถึงครึ่งนาทีก็พอแล้วครับพอสุกแล้วนะครับ ด้านนอกสีสวยแล้วนะผมก็หันมาอีกด้านหนึ่งครับ สุกดีแล้วนะครับเราก็นำออกจากความร้อนซับน้ำมันครับ พักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับเอางาทั้งสองสีเนี่ยครับผสมกันครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาไปกลิ้งบนงาครับ เราแรปเขาไว้นะครับแล้วก็พักให้เย็นลงเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ สำหรับตัวเส้นที่พลใช้นะครับชื่อสปาเกตตินี่นี่จะต้องบอกว่าเขาคล้ายกับสปาเกตตี้นะครับแต่ทินี่ก็แปลว่าเหมือนว่า tiny tiny เส้นเล็กๆครับจำอย่างนั้นแล้วกันครับก็เป็นสปาเกตตี้ที่เส้นเล็กกว่าเพราะว่าเมนูนี้ถ้าเกิดดูไปแล้วอารมณ์เขาจะออกคล้ายๆแบบญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นพลพยายามเลือกเส้นเลยที่ คล้ายกับโซเม่งนะครับแต่เรียกว่าเป็นเส้นที่เรามีติดบ้านไว้นะครับสปาเกตตินี่นะครับหรือว่าเป็นพาสต้า number สองเนี่ยครับใช้เวลาในการต้มแค่หกนาทีเองแต่อย่าลืมนะครับหกนาทีเราต้องนับตั้งแต่ตอนที่ว่าน้ำเดือดแล้วก็อย่าลืมใส่เกลือลงไปเยอะๆนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่เส้นตามลงไปครับแล้วก็อย่าลืมจับเวลานะครับหกนาทีครับมาดูผักอย่างอื่นดีกว่านะครับที่เราจะใส่ลงไปในเมนูสปาเกตตินี่ของเรานะครับก็จะมีแตงกวานะครับทำความสะอาดเช็ดให้แห้งดีนะฮะเราจะขูดให้เป็นเส้นเหมือนริบบิ้นนะครับอย่างนี้ครับ อันแรกอาจจะยังไม่ใช้นะครับ เสร็จแล้วแช่ลงไปในน้ำเย็นจัดครับ เราเอามาใส่ในน้ำเย็นจัดนะครับเพื่อทำให้แตงกวาของเราเนี่ยมีลักษณะที่กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับถั่วอิดามาเมะหรือว่าถั่วแระญี่ปุ่นนะฮะก็ซื้อสำเร็จรูปจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยปกติจะอยู่ในรูปแบบแช่แข็งเราเอามาพักข้างนอกให้เขาคลายตัวนะครับแล้วก็แกะออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้ครับส่วนของอะโวคาโดนะครับเราก็ปอกเป็นชิ้นให้สวยงามครับ หลังจากที่ผักเผือกทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วตอนนี้พาสต้าของผมก็สุกแล้วเช่นกันเดี๋ยวเราจะเอาพาสต้าขึ้นจากน้ำนะครับสะเด็ดน้ำแล้วก็ล้างน้ำเย็นเพื่อหยุดความร้อนครับเมนูนี้เราเสิร์ฟแบบเย็นๆนะครับหรือทานแบบไม่ต้องมีอุณหภูมิลักษณะคล้ายๆเหมือนทานพาสต้าสลัดครับ การที่เราต้มเส้นพาสต้าใส่เกลือลงไปในน้ำเนี่ยครับแล้วล้างออกอย่างนี้นะครับก็จะไม่ได้ทำให้เส้นของเราจืดนะครับเพราะว่าตัวน้ำที่มีลักษณะเค็มอยู่อ่อนๆเนี่ยครับก็จะซึมเข้าไปในตัวเส้นด้วยนะครับเอาละครับพักไว้ผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหลือแค่น้ำสลัดน้ำสลัดง่ายมากครับผมใช้น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครึ่งผสมกับวาซาบิหนึ่งช้อนชา พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่โชยุลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งและตามด้วยน้ำมะนาวสดอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งเช่นกันครับคนให้เข้ากันดีนะครับแล้วก็ชิมรสปรับรสได้ตามที่คุณคุณชอบเลยครับ ใส่เส้นลงไปนะฮะ ในตัวซอสครับ ตัวซอสเนี่ยเวลาที่เราชิมเฉยๆคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าว้าวรสจัดจังเลยนะฮะแต่เวลาที่เราประกอบกันออกมาเป็นตัวสลัดแล้วนะครับ รสชาติจะออกมากำลังพอดีเลยครับ ถั่วอิดามาเมะครับผม แล้วก็แต่งหน้าด้วยใบสลัดเล็กๆนะครับ เล็กน้อยโรยด้วยงาขาวอีกเล็กน้อยนะครับเท่านี้เองครับอาหารจานสุขภาพของเราที่เป็นจานพาสต้าอร่อยๆก็เสร็จสิ้นแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูแห่งเวลาดีๆนะครับสปาเกตตินี่กับทูน่าเคล้างาครับ